สวัสดีครับสำหรับเกมฟุตบอลในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ค่ำคืนนี้มีฟุตบอลให้ได้ติดตามกันเยอะมากๆนะครับเพราะว่าเป็นเกมลีกในช่วงสุดสัปดาห์ด้วยนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์มีหลายคู่เลยครับตั้งแต่ทุ่มครึ่งนะฮะวิลล่ากับอาร์เซนอล 4 ทุ่มมีเบิร์นลีย์กับไบรตันแล้วก็นิวคาสเซิลกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วก็เที่ยงคืนครึ่งนะฮะ เวสต์แฮมไปเยือนฟูแล่มนะฮะแล้วก็คู่ดึกสุดเลยนะฮะตี 3ครับแมนยูไนเต็ดเจอกับเอเวอร์ตันนะครับก็ถือว่ามีอยู่ 4 ช่วงเวลานะสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะติดตามได้ยาวๆครับค่ำคืนวันเสาร์แบบนี้แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเกมพวกกันโชเซเรียอิตาลีด้วยนะครับหลายคู่เหมือนกันนะครับมีถึง 4 คู่มีบิ๊กแมตช์นะครับยูเวนตุสกับโรม่าด้วยนะฮะแล้วก็ลาลิกาสเปน มีเรอัลมาดริดนะฮะที่จะลงสนามในคืนวันเสาร์แบบนี้ด้วยนะสำหรับทีมใหญ่นะครับแล้วก็บุนเดสลิกาเยอรมันนะฮะก็หลายคู่นะฮะที่สามารถเลือกลุ้นเลือกเชียร์ได้นะครับก็ตามโปรแกรมที่ผมเลื่อนให้กับทุกคนได้ดูกันเลยนะครับนะนี่ฮะแล้วก็ลีกรองๆก็มีเหมือนกันนะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นปกติอยู่แล้วนะสำหรับเกมสุดสัปดาห์นะครับก็จะมีฟุตบอลให้ได้ติดตามกันค่อนข้างเยอะเลยนะฮะก็เนี่ยฮะตามนี้เลยนะครับเลื่อนให้ดูกันหน่อยโอ้โหเยอะจริงๆนะลีกรองก็เยอะนะครับ เนี่ยฮะ โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าเป็นฟุตบอลวันเสาร์ที่เพียบเลยนะจริงๆก็ใครที่เป็นนักลงทุนกับการเชียร์ฟุตบอลเนี่ย ไปกันยาวๆนะตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนะฮะแล้วก็นู่นเลยนะตี 5ก็ยังมีเลยเนี่ยนะครับถ้าจะไปพวกแถวแถวอเมริกาใต้นะครับทีนี้เรากลับมาใน ส่วนของเราดีกว่านะครับกับการพูดถึงทีเด็ดบวก10ที่ผมจะนำมาฝากให้กับทุกคนได้ติดตามกันนะครับ ผมจะไปที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะเดี๋ยวขยับมาก่อนปุ๊บนี่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแน่นอนว่าคู่เอกนะฮะที่จะเป็นคู่ไฮไลท์ประจำค่ำคืนวันเสาร์มันอยู่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเล่นในบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้น่าสนใจกันมากๆนะครับเลทเปิดออกมา3เลทด้วยกันนะครับแมนยูต่อ1ลูกนะตรงนี้ครับแล้วก็แมนยูต่อลูกควบลูกครึ่งนะแล้วก็อีก1เลทก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อครึ่งควบลูก นะครับมี3เลทด้วยกันนะครับส่วนอัตราจ่ายอยู่ตรงนี้ครับ เลท1ลูกที่แมนยูไนเต็ดต่อเนี่ยนะครับถ้าเชียร์แมนยูไนเต็ดจ่ายอยู่ที่ 0.94 นะครับยกตัวอย่างก็คือถ้าเชียร์100 บาทจะได้ที่94 บาทนะครับ เนี่ยฮะ100นะครับได้94 บาทนะนี่คือ194นี่คือรวมทุนนะ94 บาทรวมทุน100นะครับก็คือได้94 บาทแต่ถ้าเชียร์เอเวอร์ตันเนี่ยถ้าเกิดว่าคู่นี้จบเสมอนะ นะฮะถ้าจบเสมอเนี่ยจะได้เลยนะเอเวอร์ตันเนี่ยครับแล้วจ่ายเต็มด้วยนะครับนี่ครับเชียร์100ได้100เลยนะครับจ่าย 1.00 เอาซินะครับเอเวอร์ตันถือว่าเปิด rate ออกมาค่อนข้างดีนะเนี่ยถือว่าจริงๆถือว่า ใกล้กันเหมือนกันนะ rate ตรงนี้ถือว่าไม่อัตราจ่าย ไม่ได้หนีกันเยอะมากนะครับอาจจะจ่ายทางฝั่งเอเวอร์ตันดีกว่านิดนึงนะฮะส่วน rate ตรงนี้นะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับถ้าเชียร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะจ่ายเต็มนะครับเพราะว่า rate จ่ายอยู่ที่ลบ 0.83 ตัวแดงนะครับถ้าเสียก็คือเสีย83บาทนะครับแต่ว่าก็ อาจจะต้องลุ้นหน่อยนะเพราะว่ามันต้องมีลูกที่2อ่ะนะครับ แล้วก็ถ้าเชียร์เอเวอร์ตันเนี่ยจะจ่ายอยู่ที่ 0.77 นะครับจ่าย7เชียร์100ได้77บาทนะครับถ้าเชียร์เอเวอร์ตันดู rate ตรงนี้ครับ ครึ่งควบลูกนะครับถ้าเชียร์แมนยูไนเต็ดจ่ายอยู่ที่ 0.69 นะครับก็เนี่ยฮะ ได้69บาทถ้าเชียร์100นะครับแต่ถ้าเชียร์เอเวอร์ตันเนี่ยจ่ายเต็มนะครับเพราะว่าอัตราจ่ายอยู่ที่ลบ 0.75 ตัวแดงเห็นไหมครับนี่ฮะถ้าเชียร์100ก็จะได้100เลยนะครับ โอเคนะครับทีนี้ขยับมาดูตรงนี้ครับ สกอร์สูงต่ำนะครับยิงมากยิงน้อยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับคู่นี้เปิดมา3 rate ด้วยกันนะครับก็จะมีตั้งแต่2ลูกครึ่งควบ3 3ลูกแล้วก็2ลูกครึ่งก็อาจจะต้องลุ้นแบบยิงรวมกัน3ประตูขึ้นไปนะครับถึงจะได้แบบ เฮนะฮะก็แล้วแต่ว่าจะเลือกแบบไหนนะส่วนตรงนี้ก็เป็นอัตราจ่ายนะครับ นะฮะข้างบนก็จะเป็น สูงนะข้างล่างก็จะเป็นยิงน้อยอะไรเงี้ยนะก็คือต่ำนั่นเองนะครับนี่ฮะ นี่ตาม rate ราคาเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะมากดที่ตัว อัตราจ่ายใน rate ที่เพื่อนๆจะเชียร์นะครับแล้วก็สามารถเช็ค rate ตรงนี้ได้นะครับเนี่ยอย่างสมมุติเนี่ยผม กดตรงที่ rate ที่สูงนะครับ 2.5-3 ก็คือ2ลูกครึ่งควบ3เนี่ยจ่ายอยู่ที่ 0.86 ผมก็มากดปุ๊บแล้วก็ลองเนี่ยฮะ เชียร์ไป100บาทเราก็จะเห็นว่ามันได้86บาทเห็นไหมนะครับ86บาทแล้วก็รวมทุน100ด้วยก็คือ186บาท ง่ายๆนะครับส่วนตรงนี้เป็นเชียร์ทีมชนะนะครับแมนยูชนะก็จ่ายอยู่ที่ 1.55 ถ้าเชียร์เอเวอร์ตันชนะก็จ่ายอยู่ที่ 5.60 ถ้าเสมอจ่ายอยู่ที่ 4.00 นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เลขคี่เลขคู่นะครับผลการแข่งขันนะครับเลขคี่ก็จ่ายอยู่ที่ 1.00 เลขคู่จ่ายอยู่ที่ 0.91 นะครับส่วนขยับมาดูตรงนี้หน่อยนะฮะตรงนี้จะเป็นมุมครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกเปิดออกมาเนี่ยนะครับแมนยูไนเต็ดต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับ1 rate ราคาแล้วก็อีก rate ราคาก็คือเสมอควบครึ่งนะครับส่วนอัตราจ่ายก็ตามนี้เลยนะฮะอย่างครึ่งลูกเนี่ยอุ้ยจ่ายเต็มด้วยนะเนี่ยคือแค่ชนะหมายว่าครึ่งแรกมีนำสัก 1-0 นำลูกหนึ่งก็ได้แล้วนะลดจ่ายเต็มด้วยนะเนี่ยลบ 0.87 ตัวแดงนะครับเชียร์100ได้100เลยนะฮะถือว่าจ่ายค่อนข้างดีนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นเอเวอร์ตันนะถ้าลองแล้วครึ่งแรกแบบยันเสมอได้เนี่ยก็จ่ายอยู่ที่ 0.78 นะครับส่วนตรงนี้เป็นเสมอควบครึ่งใช่ไหมถ้าเชียร์ยูไนเต็ดก็จ่ายอยู่ที่ 0.74 ถ้าเชียร์เอเวอร์ตันจ่ายที่ 0.83 ตัวแดงก็คือ ได้เต็มนะครับได้เต็มเสีย 83 บาทแค่นั้นเองนะครับส่วนมุมนี้เป็นสกอร์สูงต่ำนะยิงมากยิงน้อยครึ่งแรกนะครับ ก็จะมีเหมือนกันนะครับนี่ครับ ยิงมากยิงน้อยครึ่งแรกนะฮะก็มีตั้งแต่ เรท ลูกควบลูกครึ่งแล้วก็1ลูกนะฮะก็ต้องลุ้นมี2ประตูนะ ถ้าเชียร์ยิงเยอะในครึ่งแรกนะครับซึ่งก็แบบ ก็ไม่รู้อ่ะมันจะมาหรือเปล่าอ่ะแต่แมนยูก็เกมที่แล้วก็ยิงไป เซาท์แฮมป์ตันไป9ลูกแล้วอ่ะนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเชียร์ครึ่งแรกนะแมนยูชนะจ่ายอยู่ที่ 2.13 เอเวอร์ตันชนะจ่ายอยู่ที่ 4.80 แล้วก็ มุมเสมอจ่ายอยู่ที่ 2.38 นะครับครับทุกคนทีนี้เรามาดูสถิติผลงานที่ผ่านมาสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเกมล่าสุดเนี่ยแมนยูไนเต็ดเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้9-0เลยนะครับดูตรงนี้ครับชนะไป 9-0 ยิงโหดมากนะครับในขณะที่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็ ขอโทษครับในขณะที่เอเวอร์ตันเนี่ยก็บุกไปชนะลีดมา2-1นะครับก็ถือว่า เอเวอร์ตันเองก็ ผลงานใช้ได้นะครับในช่วงที่ผ่านมาในเกมล่าสุดนะกลับมาคืนฟอร์มได้นะครับส่วนตารางคะแนนเนี่ยตอนนี้แมนยูไนเต็ดเนี่ยนะครับรั้งอยู่รองจ่าฝูงนะ44 แต้มจาก 22 นัดส่วนเอเวอร์ตันนะครับรั้งอยู่อันดับ7นะครับ36 แต้มจาก 20 นัดนะครับเขาก็ต้องการ 3 แต้มเหมือนกันนะสำหรับเอเวอร์ตันในการลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปนะครับแล้วก็สถิติที่พบกันของคู่นี้นิดนึงแล้วกันนะฮะเกมล่าสุดเนี่ย ใน ฟุตบอลถ้วยลีกครับเป็นแมนยูไนเต็ดที่บุกไปชนะได้ 2-0 แล้วก็เกมลีกนะครับแมนยูก็ยังดีกว่านะบุกไปชนะเอเวอร์ตัน 3-1 นะฮะก็เรียกว่าแมนยูเนี่ยไม่แพ้เอเวอร์ตันมาเนี่ย ในทุกรายการที่ 4 นัดแล้วนะครับ1 2 3 4นะครับเป็นเสมอ 2 แล้วก็ชนะมา 2 นะครับก็ถือว่าค่อนข้างเหนือกว่านะสำหรับแมนยูไนเต็ดนะครับซึ่งผมก็มองว่าจากเรทที่เปิดออกมาตรงนี้ครับทุกคน ผมว่าแมนยูอ่ะ1ประตูมีนะครับเกมนี้ชนะแน่นะครับแต่ว่าจะยิงถึง2หรือเปล่าก็น่าลุ้นเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะให้เลือกเชียร์นะครับเชียร์แมนยูได้นะครับอย่างเรท1ประตูเนี่ยวัดใจไปเลยนะครับวัดใจไปเลยเพราะว่าอัตราจ่ายก็ถือว่าจ่ายค่อนข้างดีเหมือนกันนะวัดใจไปเลยผมว่า1ประตูมีแล้วเดี๋ยวมาลุ้นเม็ด2กันนะครับว่าแมนยูไนเต็ดจะทำได้ไหมซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้ความมั่นใจอะไรต่างๆของแมนยูอ่ะมาหมดแล้วนะครับเกมรุกก็ดีเกมรับก็แข็งแกร่งเพราะฉะนั้นเกมนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับเล่นในบ้านด้วยแล้วพวกเขาต้องการ3แต้มนะครับเพราะฉะนั้นทีเด็ดบวก10สำหรับค่ำคืนวันเสาร์แบบนี้ไปที่เกมพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านชนะเอเวอร์ตันยิงกระจุยถึง2ประตูแน่นอนนะครับเลือกเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อย่าลืมครับลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนโชคดีครับ